เป็นอีหยังพ่อ
หนึ่งสองสาม
มื้อนี้ บ่เห็นมาหาหัวหน้าโดนแล้วมีธุระอีหยังบ่
ก็มีธุระแน่ในใจความจริงความในใจเนี่ยล่ะ
บ่เห็นมาโดนแล้ว
สิไปปรึกษาเพิ่น
เรื่องหยังเนาะบัดนี้
ผิดหวังก็บ่ผิดหวังล่ะ <laughs>
เอา มาแม่แม่หยังอ่ะ มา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  โอ้ย เอาขึ้นมา <laughs> มานั่งตะหมอบตอบขาคือแท้ขึ้นมานั่งทึ่งนี่ก็ได้ดอก มามานั่งทึ่งนี่
มันสิ โอ้ย
เป็นหยัง หันหน้ามาทางพี่ก็ได้ โอ้ยเป็นหวัดเด้เดี๋ยวนี้คันมัน ถึงอากาศ มันอยู่นั่งทึ่งรถแอร์บัดนี้อั่นลงไปมันก็ร้อนเนาะ ตาเปียกตาเมียก เอาว่าแม่สิว่าหยัง
แต่ว่าสิมาถามอ้ายนี่ล่ะมีเรื่องอยู่ในหัวใจอัน คือว่า โอ้ยอย่าเฮ็ดหน้าบูดเด้อเถาะ
บ่แม่นบ่แม่นหน้าบูดหน้าจริงจังหน้าตั้งใจฟัง
คัน ตั้งใจฟังก็เฮ็ดปกติแหน่อย่ามาขึงขังใส่หลายเถาะ อัน
ไม่หยัง
อีหล่าจักสิเว้าอันใดขึ้นต้นขึ้นก่อนเนาะ <laughs> ปีหน้าอ้ายเอาอีหล่าบ่ คัน
เอาเจ้าสิไปอยู่ไสก็ว่าจั่งซั้น
บ่หมายถึงว่าคันอ้ายปีหน้าคันอ้ายรับอีหล่าอยู่นั่นอีหล่าสิซื้อนาทุ่งหนึ่งมันมีสามไร่
<laughs>
<laughs> คันบ่รับก็คือว่าสิบอกเพิ่นบ่โอเคนะ
โอ้สิบ่ซื้อคันคัน
สิบ่
คันปีหน้าคันผมบ่ให้มาลำนำหมู่นี่ก็สิบ่ซื้อ
ก็สิบ่ซื้อบ่ซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าคันให้มานำหมู่ก็สิไปตกลงว่าซื้อ
โอ้ยเฒ่าแล้วเจ้าสิแบกสิหามสิซื้อไปหยัง เก็บเงินเก็บทองนั่นแหมเจ้าสิอยากได้ไปหยังหน้านั่นแม่นให้มาอยู่นำหรือบ่ให้มานี่ก็สิไปซื้อเฮ็ดหยัง สิไปซื้อหยัง
เอา
เป็นไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ทะเลแล้ว
ก็จั่งว่ามาถามนี่ล่ะมาปรึกษานี่ล่ะ
นะนั่นล่ะอ้ายว่าปีปีนี้ก็ซื้อแม่นบ่ปีนี้ก็ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
เออ
ซื้อ
ก็ได้หลายธงแล้วเฮียนก็อิหยังก็ครบแล้วลูกก็มีผู้เดียวหนึ่งเจ้าสิไป แพงเงินไว้ถ้าดูแลเจ้าของแหมไว้ถ้าซื้อแนวแซ่บๆกินเสื้อผ้างามๆใส่ไว้ถ้าจักหน่อยก็ว่าไปหาหมอหาหยังก็ให้ได้ไปหาหมอดีๆเจ้าสิไปซื้อหยังอันสมมุติว่าเดือดร้อนมามันขายบ่ได้ง่ายเดะทีคิดเบิ่งคักๆเด้อ
คิดอยู่
เอออ้ายให้มาคือเก่านั่นล่ะจนตายคากันพู้นล่ะ
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องตายเถาะ
มันต้องมีมื้อนั้นอยู่แล้ว